วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเรือรบลำหนึ่งครับ ซึ่งเอาเข้าจริงเรียกว่าซากเรืออาจจะใกล้เคียงกว่านะครับ เพราะว่ามันมีอายุ แปดสิบ ปีแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าปลดประจำการจากการทำหน้าที่เรือรบไปแล้วแหละครับ แต่เรือลำนี้สำหรับประเทศฟิลิปปินส์แล้ว ยังมีหน้าที่ที่สำคัญมากอยู่นะครับ เป็นหน้าที่ของการยืนหยัดเพื่อแสดงถึงอธิปไตยของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ ท่ามกลางความท้าทายที่จีนก็อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ที่เรือลำนี้จอดอยู่เหมือนกัน เรากำลังพูดถึงเรือที่มีชื่อว่า BRP Sierra Madre ครับเรือลำนี้กำลังจอดวางงานเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่จีนไม่อาจปฏิเสธได้ว่านี่คือหลักฐานที่ฟิลิปปินส์มีสิทธิ์เหนือน่านน้ำทะเลจีนใต้ตรงนั้นจริงๆ และเรือลำนี้ก็เป็นเรื่องที่ World Rewind เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลกกับผมจอมพลดาวสุโขพาย้อนไปตั้งแต่ต้นทางนะครับ เพื่อทำความรู้จักกับเรือลำนี้ และทำความเข้าใจถึงสิ่งที่เป็นที่มาที่ไปความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ทั้งหมดกันครับ
Coast Guard vessel.
This Philippine Coast Guard.
ถ้าย้อนไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรือลำนี้ เรือรบลำนี้ไม่ได้เป็นของกองทัพฟิลิปปินส์มาตั้งแต่แรกนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็เปลี่ยนมือมาแล้วหลายครั้ง โดยเริ่มต้นจากการที่เคยเป็นเรือรบในสังกัดกองทัพเรืออเมริกันมาก่อน เรือลำนี้เริ่มเข้าประจำการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ ซึ่งถ้านับตั้งแต่นาทีนั้นจนถึงนาทีที่ผมกำลังพูดอยู่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ก็เท่ากับว่าเรือลำนี้มีอายุ แปดสิบ ปีแล้วนะครับ กองทัพอเมริกันตั้งชื่อเรือลำนี้ว่า ยู เอส เอส แอล เอส ที แปดสองหนึ่ง ครับ ซึ่งต่อมาทางการสหรัฐเปลี่ยนชื่อเป็น ยู เอส เอส Harnett County เรือลำนี้ถูกนำมาใช้งานในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ โดยถูกส่งเข้ามาที่น่านน้ำแถบเอเชียแปซิฟิก ประจำการอยู่ที่ฐานทัพเรือที่เกาะกวมบ้าง หรือว่าไปประจำการที่โอกินาวาบ้าง จนกระทั่งกองทัพสหรัฐปลดประจำการเรือลำนี้ แต่ว่าเรือลำนี้ก็ไม่ได้ถูกทิ้ง หรือไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใดนะครับแต่สหรัฐใช้วิธีส่งต่อเรือรบลำนี้ให้กับกองทัพเวียดนามใต้ครับ แล้วกองทัพเวียดนามใต้ก็ตั้งชื่อใหม่ว่าหมีเถอ เห็นชีวิตของเรือรบลำนี้ไหมครับ เรือลำนี้ถูกเปลี่ยนผ่านมาแล้วอย่างน้อยสองมือ และชีวิตของเรือลำนี้ยังไม่จบนะครับ แถมยังมีความผาดโผนสุดๆไปเลย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาเรื่องหนึ่งก็คือเวียดนามแตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับแม้ว่าภาพหลักของเรื่องเวียดนามแตก ผมเชื่อว่าทุกคนจะจำภาพของการที่ผู้คนปีนอพยพหนีขึ้นไปที่เฮลิคอปเตอร์บนอาคารอย่างชุลมุนภาพนั้นได้ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยก็คือการอพยพอีกหลากหลายช่องทาง และหนึ่งในการอพยพก็คือการอพยพผ่านเรือรบลำนี้ด้วย ข้อมูลระบุว่ามีผู้คนอพยพออกจากเวียดนามใต้ผ่านเรือลำนี้มากถึงกว่า สามพัน คนครับ โดยในระหว่างการอพยพนั้นกองทัพสหรัฐก็ต้องทยอยลำเลียงอาหารจำเป็นผ่านเฮลิคอปเตอร์หย่อนลงมาที่เรือลำนี้เพื่อดูแลผู้อพยพ เรือลำนี้ลำเลียงผู้อพยพไปเทียบท่าที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนมือเจ้าของเรือลำนี้เป็นมือที่สาม เพราะว่าทางการสหรัฐตัดสินใจทำข้อตกลงส่งมอบเรือลำนี้เป็นการตอบแทนให้กับทางการฟิลิปปินส์ที่เปิดท่าเรือให้ผู้อพยพจากเวียดนามใต้ขึ้นฝั่งครับ ทางการฟิลิปปินส์ก็เลยเปลี่ยนชื่อเรือลำนี้อีกครั้งนะครับ เป็นเรือชื่อ BRP Sierra Madre ซึ่งเป็นชื่อที่เรียกขานมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ใช้ร่วมปฏิบัติการด้านการขนส่งเรื่อยมากับกองทัพฟิลิปปินส์จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือลำนี้ได้รับคำสั่งให้ทำภารกิจใหม่ ที่สำหรับคนฟิลิปปินส์แล้ว ทุกคนคงมองว่านี่เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่มันเคยทำมาด้วยซ้ำ นั่นก็คือการปกป้องสิทธิทางทะเลของฟิลิปปินส์ ในทะเลจีนใต้ครับ และนี่คือภารกิจที่ทำให้เรือลำนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่จนถึงปัจจุบัน แม้ว่าสภาพของเรือเนี่ยจะร่วงโรยตามกาลเวลาไปถึง แปดสิบ ปีแล้วก็ตามนะครับ เรื่องนี้ต้องย้อนความไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่เรือลำนี้จะถูกส่งไปประจำการกลางทะเลจีนใต้ สี่ ปีนะครับ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นั้น ทางการจีนเริ่มเคลื่อนไหวในทะเลจีนใต้ผ่านการเข้าไปยึดแนวปะการังมิสชีฟแถวแถวหมู่เกาะสแปรตลีย์ครับ ทั้งๆที่ตรงนั้นเนี่ยตั้งอยู่ห่างจากเกาะที่ใกล้ที่สุดของจีนแผ่นดินใหญ่ มากกว่า หกร้อยยี่สิบ ไมล์ทะเล นี่เป็นสัญญาณที่ทำให้ทางการฟิลิปปินส์รู้แล้วล่ะครับว่าจีนกำลังรุกคืบใกล้แนวเขตที่ฟิลิปปินส์มองว่าเป็นสิทธิ์ของตัวเองในทะเลจีนใต้แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อขัดขวางนะครับ มองไปมองมาฟิลิปปินส์ก็เจอเรือเก่าอายุ แปดสิบ ปี ซึ่งก็คือเรือ BRP Sierra Madre ลำนี้ ก็เลยตัดสินใจส่งเรือไปประจำการบริเวณสันดอนโทมัสที่สอง ซึ่งอยู่ใกล้กัน แล้วก็ยังเป็นจุดที่อยู่ในระยะไม่เกิน สองร้อย ไมล์ทะเลจากเกาะปาลาวันของฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นระยะเขตเศรษฐกิจจำเพาะตามหลักสากล อนุญาตให้ประเทศนั้นๆมีสิทธิ์ในการทำประมงและก็ทรัพยากรธรรมชาติได้อยู่นะครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นการแก้เกมของทางการฟิลิปปินส์ก็ว่าได้นะครับ และการแก้เกมที่ว่านี้ก็เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวด้วย เพราะว่าการส่งเรือลำนี้ไปจอดตรงนั้นเนี่ยได้ทั้งการยืนยันสิทธิ์เหนือน่านน้ำบริเวณนั้น และยังเป็นการป้องกันไม่ให้จีนขยายการยึดพื้นที่ในแถบนั้นออกไปอีกด้วย ผู้เชี่ยวชาญหลายคนอธิบายเรื่องนี้ครับ เช่นผู้ช่วยศาสตราจารย์เจมส์นาวาลส์แห่งมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์บอกว่าเรือ BRP Sierra Madre กำลังทำหน้าที่เป็นหลักหมุดเชิงสัญลักษณ์ ว่าแนวเขตของฟิลิปปินส์ที่เป็นสิทธิตามหลักสากลของประเทศมาไกลถึงตรงไหน เช่นเดียวกับเรมอนด์โพเวล นักวิจัยประจำศูนย์กอร์เดียนน็อตเพื่อนวัตกรรมความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ ที่อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าความท้าทายของฟิลิปปินส์ในตอนนี้ คือถ้าจะเอาอะไรสักอย่างไปติดตั้งตรงนั้นจะทำอย่างไร เพราะว่าการเข้าถึงตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ต้องไปพูดถึงการสร้างอะไรตรงนั้นก็ยิ่งทำไม่ได้ใหญ่นะครับ ด้วยข้อจำกัดเรื่องการเข้าถึงพื้นที่แล้วก็ข้อจำกัดเรื่องเวลาเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมีทางเข้าเพียงจุดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นทางเข้าแคบๆที่จีนสามารถเข้ามาบล็อกได้อย่างรวดเร็ว ถ้าส่งเรือจากฐานที่แนวปะการังมิสชีฟซึ่งจีนยึดไว้และตั้งอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว สุดท้ายฟิลิปปินส์ก็เลือกวิธีแก้เกมด้วยการส่งเรือลำนี้เนี่ยครับเคลื่อน ไปตั้งและเป็นเหมือนหลักหมุดเขตแดนของตัวเองได้ และเรือลำนี้ก็ยังตั้งอยู่ตรงนั้นมาจนถึงวันนี้นะครับ การต่อสู้เพื่อสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ที่หลายชาติอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกัน เป็นเรื่องที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็หลายสิบปีแล้วนะครับ และทางการจีนซึ่งอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ส่วนใหญ่ในทะเลจีนใต้ก็ไม่ยอมถอยง่ายๆด้วย ถึงขนาดไม่ยอมรับคำพิพากษาของศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ที่ระบุว่าจีนไม่มีสิทธิ์ตามประวัติศาสตร์ในบริเวณดังกล่าว และการกระทำของจีนเป็นการละเมิดอธิปไตยของฟิลิปปินส์ ความตึงเครียดบริเวณนั้นก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นระยะครับ โดยเฉพาะปฏิบัติการที่มีต่อเรือรบของฟิลิปปินส์ที่ถูกส่งไปจอดตั้งท่าเอาไว้ ที่ทางการฟิลิปปินส์จัดกำลังคนไปประจำการด้วย ทางการจีนนั้นใช้วิธีส่งหน่วยยามฝั่งของจีนไปปิดกั้นไม่ให้ฟิลิปปินส์สามารถส่งอาหาร ส่งกำลังบำรุง หรือแม้กระทั่งกีดกันไม่ให้ฟิลิปปินส์ส่งสิ่งของไปซ่อมแซมเรือลำนี้นะครับ โดยเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งเกิดเหตุเรือชนกันในทะเลจีนใต้ครับ ซึ่งฝ่ายฟิลิปปินส์ระบุว่าหน่วยยามฝั่งของจีนดำเนินการที่อันตราย เพื่อสกัดเรือของฟิลิปปินส์ไม่ให้เข้าถึงเรือ BRP Sierra Madre จนนำไปสู่เหตุเรือชนกัน ส่วนฝ่ายจีนก็ยืนยันนะครับว่าทางการจีนมีสิทธิ์ตามกฎหมายในการสกัดกั้นฟิลิปปินส์ไม่ให้เข้าถึงเรือรบลำนี้ ฝ่ายจีนอ้างด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วฟิลิปปินส์เคยทำข้อตกลงที่จะรื้อถอนเรือรบลำนี้ออกจากพื้นที่ด้วยซ้ำแต่ไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดว่าข้อตกลงที่ว่าจีนไปทำสัญญาไว้กับใครกันแน่ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่มากและยังคงเป็นข้อสงสัยมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับว่าเอ๊ะจีนอ้างแบบนี้แล้วตกลงมีผู้นำฟิลิปปินส์คนไหนไปทำข้อตกลงเรื่องนี้กับจีนเอาไว้หรือเปล่า มีการไล่เช็คย้อนไปถึงอดีตผู้นำตั้งแต่วันที่เรือลำนี้ไปประจำการในทะเลจีนใต้เลยนะครับ ซึ่งถ้าย้อนไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะมีอดีตประธานาธิบดีหลายคนเลยนะครับในฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นอดีตประธานาธิบดีโจเซฟ เอสตราดา อดีตประธานาธิบดีกอเลียมาคาปาเกาอาโรโย อดีตประธานาธิบดีเบนิกโน อากิโนที่สาม อดีตประธานาธิบดีโรดิโกดูเตอร์เต้ และประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็คือประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องการเมืองภายในของฟิลิปปินส์ไปโดยปริยายนะครับ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็กล่าวโทษอีกรัฐบาลครับว่าไปทำข้อตกลงกับจีนเอาไว้หรือเปล่า เพราะแน่นอนนะครับไม่มีใครอยากรับเผือกร้อนที่อาจเป็นตราบาปทางการเมืองเรื่องนี้อย่างแน่นอน ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นโฆษกของอดีตประธานาธิบดีกอเลียมาคาปาเกาอาโรโยออกมาอ้างว่าคนที่ทำข้อตกลงกับจีนว่าฟิลิปปินส์จะถอนเรือลำนี้ออกจากพื้นที่ขัดแย้งทะเลจีนใต้ก็คืออดีตประธานาธิบดีโจเซฟ เอสตราดาคนก่อนหน้าอดีตประธานาธิบดีอาโรโยครับ แต่เรื่องนี้ลูกชายของอดีตประธานาธิบดีเอสตราดาออกมาปฏิเสธนะครับผ่านการระบุว่าเขาได้โทรศัพท์ไปสอบถามกับรัฐมนตรีกลาโหมในสมัยที่พ่อของเขาเป็นประธานาธิบดีและยืนยันได้ว่าพ่อของเขาไม่เคยทำข้อตกลงหรือสัญญาเรื่องนี้ไว้กับจีน ขณะเดียวกันอดีตประธานาธิบดีอาโรโยซึ่งถูกมองว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลจีนก็ออกแถลงการปฏิเสธเช่นกันนะครับว่ารัฐบาลของเธอไม่ได้ทำข้อตกลงอะไรแบบนี้ไว้เช่นกัน เธอระบุในแถลงการของเธอว่ารัฐบาลของเธอไม่เคยสัญญากับรัฐบาลจีนหรือว่ารัฐบาลใดๆในเรื่องนี้และไม่เคยอนุญาตให้เจ้าหน้าที่รัฐคนไหนไปสัญญาด้วยก่อนจะย้ำว่าเธอก็เพิ่งรู้ว่าจีนอ้างว่าฟิลิปปินส์ไปทำสัญญาเรื่องนี้กันเอาไว้พร้อมๆกับที่สาธารณชนรับรู้ด้วยซ้ำครับอีกรัฐบาลหนึ่งที่กล่าวโทษรัฐบาลก่อนหน้าก็คือรัฐบาลดูเตอร์เต้นะครับโดยคณะทำงานใกล้ชิดกับอดีตประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้ออกมากล่าวหาว่ารัฐบาลเบนิโนอากิโนที่สามซึ่งเป็นรัฐบาลก่อนหน้าดูเตอร์เต้ ทำข้อตกลงกับจีนว่าฟิลิปปินส์จะส่งเฉพาะอาหารและน้ำเข้าไปยังเรือรบลำนี้เท่านั้นและรัฐบาลฟิลิปปินส์ก็เคารพในข้อตกลงนี้เรื่อยมาหรือแม้กระทั่งตัวของอดีตประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้เองก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับจีนแล้วก็ทำให้ถูกจับตาเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเคยมีการพูดถึงการทำสัญญาลูกผู้ชายกับจีนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรือลำนี้ในทะเลจีนใต้แล้วก็กลายเป็นคำถามตามมานะครับว่าสัญญาลูกผู้ชายที่อดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ไปทำไว้กับจีนเนี่ย ใช้การไปทำข้อตกลงอย่างไม่เป็นทางการว่าฟิลิปปินส์จะรื้อถอนเรือลำนี้ออกมาหรือไม่ นั่นก็เลยทำให้ตัวของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เนี่ยก็ต้องออกมาปฏิเสธเช่นกันนะครับโดยระบุว่าสิ่งที่ทำสัญญาลูกผู้ชายไว้กับจีนคือการที่ไปตกลงกับจีนอย่างไม่เป็นทางการว่าจะไม่สร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆในพื้นที่ที่เรือไปจอดอยู่เพื่อรักษาบรรยากาศไม่ให้ความขัดแย้งรุนแรงไปมากกว่านี้ อดีตโฆษกสมัยรัฐบาลดูเตอร์เต้ออกมาย้ำอีกเสียงนะครับว่าสัญญาลูกผู้ชายที่ว่าเนี่ยไม่ได้พูดถึงการรื้อถอนเรือลำนี้ออกไปแม้แต่นิดเดียว เรื่องนี้ก็เลยยังเป็นปริศนามาจนถึงวันนี้ครับว่าใครเป็นคนโกหกกันแน่เอ๊ะจะเป็นฝ่ายจีนหรือเปล่าที่ยกข้อตกลงเรื่องนี้ขึ้นมาลอยๆเพราะก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าจีนก็ไม่ได้อ้างหลักฐานใดๆมายืนยันข้ออ้างนี้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นฝ่ายฟิลิปปินส์ครับที่อาจจะมีข้อตกลงเกิดขึ้นจริงๆแล้วมีอดีตผู้นำฟิลิปปินส์คนใดคนหนึ่ง โกหกต่อสาธารณะเพราะไม่อยากเป็นตราบาปที่การตัดสินใจของตัวเองอาจนำไปสู่การเสียสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนั้นอย่างถาวร แต่ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนท่าทีของผู้นำฟิลิปปินส์คนปัจจุบันก็ออกมาประกาศชัดเจนแล้วนะครับ ว่าไม่ว่าจะมีหรือไม่มีข้อตกลงหรือสัญญาอะไร เขาก็จะใช้อำนาจในตอนนี้ไม่ให้ข้อตกลงแบบนั้นมีผลอีกต่อไปประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ผู้นำฟิลิปปินส์คนปัจจุบันบอกว่าผมไม่ได้รับรายงานนะว่ามีข้อตกลงหรือสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการที่ฟิลิปปินส์จะถอนเรือลำดังกล่าวออกจากน่านน้ำของตัวเองซึ่งในกรณีนี้ก็คือเรือ BRP Sierra Madre จากบริเวณสันดอนโทมัสที่สองนี่แหละครับผู้นำฟิลิปปินส์ยังบอกอีกว่าผมอยากจะพูดไปไกลกว่านั้นว่าหากมีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นจริงผมขอล้มเลิกข้อตกลงนั้นตั้งแต่นาทีนี้เลยเช่นเดียวกับกองทัพเรือฟิลิปปินส์ที่ออกมายืนยันล่าสุดนะครับว่าเรือลำนี้จะอยู่ตรงนั้นต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นหน้าที่ของกองทัพที่จะต้องตอกย้ำถึงบูรณภาพแห่งดินแดนของฟิลิปปินส์ แต่ขอโทษนะครับ ฝ่ายจีนก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับ ล่าสุดเว็บไซต์ Global Times สื่อทางการจีน รายงานอ้างผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเลของประเทศจีน ที่ระบุว่าจีนมีสิทธิ์ในการสอบสวนด้านสิ่งแวดล้อม และดำเนินมาตรการที่เหมาะสม เพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดน และปกป้องสภาพแวดล้อมทางทะเลในดินแดนของจีน โดยชี้ว่าการที่ฟิลิปปินส์ไปจอดเรือลำนี้ไว้ตรงพื้นที่ขัดแย้งตรงนั้น สร้างความเสียหายต่อแนวปะการังในพื้นที่ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความขัดแย้งทะเลจีนใต้ที่มีเรือลำนี้เป็นศูนย์กลางคงไม่จบง่ายๆแน่ๆนะครับ ความท้าทายต่อจากนี้ก็คือทางการฟิลิปปินส์จะทำอย่างไร เพราะเรือที่เป็นหมุดหมายทางทะเลของฟิลิปปินส์ลำนี้ ก็เก่าแล้วก็สึกหรอลงไปทุกที ขณะที่การซ่อมแซมก็เป็นสิ่งที่ฝ่ายจีนไม่ยอมมาแต่ไหนแต่ไร และคงจะไม่ยอมต่อไปแน่ๆ เรายังคงจับตาเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ และนี่คือ World Rewind เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลกกับผมจอมพลดาวสุโขครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป และอย่าลืมติดตามเราในทุกช่องทางของสำนักข่าว Today นะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.